วันนี้เราจะมากิน อ่า ร้าน The อันยองบาบีคิวนะคะ อันนี้จะเป็นอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ต้นสักคอนเนอร์นะคะ ก็สังเกตป้ายนี้ไว้นะคะ แล้วก็สังเกตเด็กคนนี้ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินกันค่ะ
ถ้าจอดตรงนี้จะใกล้มาก
เออ เมื่อกี้เขาก็บอกว่ามีที่จอด เข้าทางไหนล่ะทีเนี้ย เข้าทางนี้ มาแล้วจ้า The อันยองบาบีคิวบุฟเฟ่ บริการ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ สี่คนค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ โอเค ก็ต้องไปรับคิวก่อนนะคะ
คือมาสี่จ่ายสาม
มาสี่จ่ายสามคนละ
คนละสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
จำกัดเวลาไหมครับ
จำกัดไหมอะ
<laughs> ปกติอ่ะมันจำกัดแต่ตอนนี้เขามีโปรก็คือไม่จำกัดเวลา
อ๋อไม่จำกัดเวลาด้วย
อ่า ไม่จำกัดเวลาด้วย แล้วก็เราสามารถที่จะจอง จอง จองคิวอ่ะ ผ่านไลน์ได้
อืม อืม
อ่า แล้วก็มีจอตรงนู้นนะคะ จอแดงๆเนี้ย อ่า ชี้สิลูก อ่า จอแดงๆนั่นก็คือจะบอกว่าคิวเราอยู่คิวที่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เราพลาดนิดนึงตรงที่เราไม่ได้ ไม่ได้กดจองคิวมาก่อนก็รอนานนิดนึง
แล้วคิวเราคิวที่เท่าไหร่
คิวศูนย์เจ็ดเก้า ตอนนี้รอนานนิดนึงเพราะว่าไม่ได้จองคิวมานะคะ อันนี้เป็นสาขาตลาดต้นสักนะคะ
บน บนจอนั้นยังอยู่แค่ศูนย์เจ็ดศูนย์อยู่เลย
ศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่า แต่คิวเราอ่ะ ศูนย์เจ็ดเก้า ก็รอไปยาวๆ
เที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนเลยเนาะ อ่าไม่จำกัดเวลา
แต่ว่าร้านร้านปิดเที่ยงคืนเหรอ
นี่นี่นี่ซูมให้ดู ให้ดู มาสองท่านขึ้นไปไม่จำกัดเวลา อ่า สามเจ็ดเก้า แล้วก็ถ้าแชร์นี่ มีฟรีกุ้ง ฟรีกุ้ง
อืม
บริการค่ะ
แต่สีแดงนี่มันจะขึ้นไปอันที่สี่ใช่ไหม ถ้าสีแดง
ขอเชิญคิว เอ ศูนย์หกหก เข้ารับบริการค่ะ ขอเชิญคิว เอ ศูนย์หกหก เข้ารับบริการ
หรือว่ากุ้งดองหมักซีอิ๊วค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจทำรายการแล้วแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ
หมายถึงว่า
ถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านค่ะ
อ่า ทำเลยหรือว่าไงคะ
อ่า ลูกค้าจะถ่ายตอนนี้หรือว่ารออาหารมาก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า ถ้า ถ้าถ่ายหมดแล้วให้อ่ะ
เอ่อโปรโมชั่นทางร้านจะมีสามโปรโมชั่นนะคะ คือมาสองจ่ายเออมาสองท่านขึ้นไปทานไม่จำกัดเวลา แล้วก็มาสี่จ่ายสามแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านจะได้รับกุ้งฟรีหนึ่งจานหนึ่งจานต่อหนึ่ง account ถ้าลูกค้ามาสามท่านก็จะได้สามจาน
อ่า
ค่ะ
โอเค อ่ะครับ เช็คอินครับลูก ไหนเรียบร้อยยัง
แค่ทำอะไรนะ ถ่ายรูปแรก
อ่าถ่ายรูปแล้วก็เช็คอิน
จะอินสตาแกรมก็ได้
แล้วก็จอยกดไอเนี้ย การ การ การสั่งอาหารคือกดผ่านจอ ปิ่นโตจ๋าทำงานเอากดอาหารลูกหนูเอาอะไร
ถ่ายแม่เหรอ
อืมเนี่ยเอาอะไรบ้าง เอาแบบนี่เอาแบบมีสตินะ
เดี๋ยว
<laughs> ปิ่นโตกดแบบมีสตินะลูก
ถ่ายแม่
อ่าถ่ายแม่ก็ได้
อันนี้คือฟรีใช่ไหมพี่
แชร์ลูก อันนี้ที่ โปรโมชั่นที่ว่าแชร์เนี่ยจอยมา
ใช้เวลากี่นาทีนะพี่อัง
อะไรอ่ะ
ใช้เวลากี่นาทีนะ นั่งนั่งทาน
ไม่จำกัดเวลา
หรอ
จะ เรื่องอ่าเรากด กดเช็คอินที่ร้านนะคะ ก็จะได้จานนี้มาอ่า กับแชร์วุ้นเส้นเอาไหมลูก อ่ะอันนี้อะไร อันนี้หมูผัดซอสอืม ต๊อกบกกีเอาไหมเอาอ่าแล้วก็มีอัน พวกเนี้ย แต่ว่าจานมันอยู่ไหนลูกอ่ะคอปเตอร์เอาจานมาสิลูก ฮะ นี่ไงตรงนี้มีนี่ไงจานนี้มีลูก เนี่ยหยิบจานเลยลูกอ่ะ อันนี้คือผูกมันดูนี่ผูกมันดูแล้วก็เฟรนช์ฟราย
คุณ
อ่ากุนมันดูอ่าแม่เอา สองอันพออ่ะแล้วก็ หนูเอาเยอะเหรอ
สองอัน
สองอันอ่ะดูดูดูอันนี้อันนี้นี่นี่ ดักคังจองไก่ทอด น่ากินอ่ะอันนี้คอปเตอร์ เอออันนี้น่ากินอ่ะแล้วก็อันนี้สักอย่างละหน่อยลูกลองลองอ่า อืมแล้วก็ไปตรงนี้มีอ้าวนี้หมดอ่ะ ไก่ทอดเกาหลี อันนี้อยากกินแต่หมดนะ มันฝรั่งทอด อันนี้คอปเตอร์ครั้งที่แล้วกินปะ
ไม่รู้กินครั้งนึงนะ
แล้วก็มีเป็น เอาป่ะอันนี้ เอาไหมคืออะไรอ่ะลูก เป็นเหมือนพวกโอเด้งอ่ะแล้วอันนี้อะไรลูก
ซุปเต้าเจี้ยว
เออเอาไหม ไม่เอา
ซุปกิมจิ
ซุปกิมจิเอออันนี้น่าลองนะ อืม อืมแล้วก็มาดูอันนี้เป็นพวกข้าวเขาเนาะ อ้าวข้าวเปล่าอ่ะหมด
หมดแล้ว
อันนี้ดีกว่า อ่าอันนี้ข้าวผัดกิมจิเอาไหมลูก
ข้าวผัด
ข้าวผัดอ่าแล้วก็อันนี้เป็นพวกน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีซีฟู้ด น้ำมันงา ซัมจังแล้วก็โคชูจัง แล้วก็ตรงนี้จะมีไอติมมีไอติมกับน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก กิมจิผักสด อันนี้เหมือนเป็นสลัดเนาะ นี่ มีใบงาด้วย กิมจี กิมจี อืม เอาอะไรลูก ซีฟู้ดน่าลองนะคอปเตอร์ เตอร์เอาตักซีฟู้ดมาให้แม่หน่อยสิ
ตักไป
หนูย่างเนื้อหน่อยสิลูก
อันนี้คืออะไร
ไอ้นี่ต้องไอ้นั่นก่อน ไอ้อะไรนะ อันเนี้ยปาดมันนะลูก ปาดให้มันทั่วๆอ่า วางเลยลูก เบาไฟ
กินอันนี้ดีกว่า โอ้เสียงย่างดังมากเลย
หืม
เสียงย่าง
แม่เบาไฟละ แรงเกินเดี๋ยวไหม้หมด
อืม
กินพวกนี้มา
อันนี้กิมมารี
จิ้มกับอะไรลูก กรอบไหม
กรอบ อร่อย
จิ้มกับอะไรอะลูก
กระเด็น
ไอ้ไอ้นี่ไง เอามาพริกสิลูก อ่า มัน มันไอ้นี่ไงลูก หนังหมูเป็นอะไรที่โปรดปราน ปิ่นโตสั่งอะไรมาหนู
ยังไม่ได้สั่ง
อืม หอม หอมมากๆแล้ว อ๋อ เดี๋ยวค่อยย่างก็ได้เนาะ มันเต็มเตาอ่ะ มันขวางไอ้เนี่ยลูก ค่ะ อันนี้อะไรครับ
จำชื่อไม่ได้ละ
<laughs>
คุณอะไรสักอย่าง คล้ายๆเกี๊ยว เกี๊ยวทอด
แม่อยากนั่งโต๊ะแบบนั้นมากกว่า เวลาจะลุกมันต้องไม่ต้องแบบเดือดร้อนคนอื่นเนาะปิงโตเนาะ ไก่กรอบอันเนี้ยลองดูซิ
อืม กรอบ
ตาโต
ไอเนี่ยฮาแล้วเมื่อกี้
มาแล้วเหรอ
หนึ่งดอก
แช่สิ
มันมีชีวิต อืม อร่อย
แม่เอากิมจิ เอาเอากิมจิเอาผักมากินบ้างดิ
ยังไม่ได้สั่งอันนู้นเลยแม่
สั่งเอง อันนี้แม่สั่งที่แม่จะกิน อร่อยเนาะ สั่งเฉพาะที่ตัวเองจะกินนะลูก
อันนี้แม่สั่งไปเท่าไหร่ กดหนึ่ง
หนังหมูหนึ่ง หนึ่งอันได้สี่ชิ้นอ่ะเนี่ย
อืม
ก็อย่าสั่งเยอะค่อยๆสั่งนะลูกเดี๋ยวกินไม่หมด พวกนั้นเสียตังค์พวกที่มีตัวเลขอ่ะเสียตังค์เพิ่ม
แล้ว
ออเดอร์ อร่อยไหมอันเนี้ย
อืม
แม่ลองสักอันได้ไหม
อืม
ขอลองสักอัน
โอ้ย
อุ้ยอะไรหล่นนะปินโต ยานินหายไปนานเลยอ่ะ อืมอันนี้ก็อร่อย เนี่ย วันนี้ของทอดคือดีอ่ะ ร้อนแล้วก็กรอบเนาะ
ทุกอย่างเลย
อืม อร่อย วันนี้ของทอดร้อนแล้วก็กรอบเนี่ย อันนี้ก็คืออร่อยอ่ะ อร่อยเลยไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
จะไหม้แล้วเนี่ย
พริกให้แม่หน่อยดิ ตัดใส่นี่ลูก
มันสุกหรือยังดูยังไม่สุกเลย
สุกไหม
ไฟแรงเกินอาจจะไหม้นะ
พลิกด้านก่อนก็ได้
เอาขึ้นมาตัดก่อนละกันเฮ้ย
สุกไหมลูก
ตกอยู่อืมได้อยู่สุก
สุกนะ อันนี้เตอร์สั่งใช่ไหม วางเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เอาเองหนูอ่ะ หนูจะเข้ายัง
ยังไม่เข้าค่ะยังไม่ได้เอาเลยเอาปินเอาหนู
อืมอ่ะจอย หนูกินเป็นไหมอ่ะ
ไม่เป็นค่ะอันอันนี้อะไร
เขาบอกว่ากุ้งดอง
เอ้าเมื่อกี้สั่งสั่งดองหนึ่งแล้วก็สั่งสดเอ้า
กุ้งดองหมดเลย ไม่เป็นไร เอาไปปิ้งให้มันสุก
ปิ้งได้ใช่ไหม
แต่เขาบอกว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อร่อยเหรอคะ
อ่ะหนูลองสิ
อะไรจริงเหรอพี่อัง
อืมเขาบอกว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
เต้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 ชิมดีกว่ามั้งไม่ไหวอ่ะพี่
อ่ะลองพริกอีกไหม <laughs> ติดใจพริกใช่ปะปิ่นโตอะไรมากินเมื่อกี้มันหมดแล้วเนี่ยไก่เกาหลีอ่ะ
ไก่เกาหลี
อ่ามามาอาวางตรงนี้ลูก
ก่อนจะกินปิ่นโตต้องอันยองฮาเซโยค่ะนะ
อันยองฮาเซโย
อันยองฮาเซโย
อ่าน่ากินนะจอย มันคือไก่ใช่ไหมหนู
ปิ่นโต
ค่ะ
ดีนะคะ
ใส่กระเทียมด้วย
อ๋อ
กระเทียมนี่นี่นี่ปิ่นโต กระเทียมนี่เนี่ย อืม
ตัวใหญ่ไป
กินด้วยเหรอกินกระเทียมกระเทียมเผ็ดนะ
กินต้องกินด้วยกัน ต้องกินด้วยกันนั่นแหละ อย่างนั้นแหละลูก อืม
สู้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 
แล้วก็
อุ้ยหล่นแป๊บนึง
ใส่น้ำจิ้ม
เออหล่นมาแล้ว
หนูใส่หรือยังน้ำจิ้มอ่ะลูก
แกงทำกระเทียมหล่นนี่หว่าปิ่นโต
แกงนี่ว่า
ปิ่นโต แกงทำกระเทียมหล่นเนี่ยรู้เลยเนี่ย
น้ำจิ้มตัดเลี่ยนนะ
แบบไหนหนูชอบแบบไหนอ่ะ
แบบนี้มันเปรี้ยวตัดเลี่ยน
มันเป็นเหมือนน้ำมันไหมพี่อัง
น้ำมันงา
น้ำมันงา
อืม
บอกว่าอร่อยนะพี่อัง
อร่อย
เป็นไงจ๊ะ
อร่อย
ดูหน้ามีความสุขมากเลย
แตกต่างกันมาก
อืมทำไมมันเบลอร์อย่างนั้นนะจอย
น้ำมันงาอร่อย
ปิ่นโตฟินมากเลยอะ
มันน่าจะโดนมือ มันน่าจะโดนมือ
ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยกินไม่ไหว อ่าคอปเตอร์วุ้นเส้น เอาเลยลูก แม่ก็อยากกินนะวุ้นเส้น
แบ่งไปสิ
หนูกินก่อน หนูกินก่อน เดี๋ยวแม่ตามเก็บ วุ้นเส้นเกาหลีอะแม่ชอบแม่ว่ามันหนึบดี
เอ้าเรามาเจอ
อ่ะ ยังไม่แล้วใจ
อันนี้ตอกปอกกี
ตอกบกกีอ่ะ จอยจอยไหมหนูพลิกหน่อยพลิกหน่อยไหม
อืมหนึบ ลื่นด้วย อืม ชิมมาดิ อืม
วันนี้ของทอดอร่อยทุกอย่าง
อร่อยไหมคะ
ฟิน
ฟินมาก เหมือนเรามาอยู่เกาหลีเลยนะคะ
ไหนปิ่นโตกินอะไร
<laughs>
อร่อยไหมลูก
เอ้ยไม่ไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
ตอกบกกี้
อ่ะกินอีกทีหนึ่งอ่ะให้กินอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่า
ออกกำลังกายมาไม่ช่วยอะไรเลยครับทุกคน คือ เกิดระเบิดไปหนึ่งดอก
เกิดระเบิดอ่ะหนังหมูระเบิด
ทีนี้ระเบิด
เอาขึ้นมาลูกแสดงว่าสุกแล้ว หนูลองกินสิอร่อยนะเนี่ยฟินมากเลย
กินไปแล้ว คืออาจจะบอกว่าวุ้นเส้นอันเนี้ยก็คือหนึบใช่ไหมออกเค็มหวาน แล้วก็อันนี้ จะออกเค็มๆมันๆลื่นๆ อันนี้ก็หนึบๆซอสก็ออกเผ็ดๆอร่อย อันนี้ก็เค็มๆส่วนใหญ่ก็จะออกเค็มๆ กุ้งดองซีอิ๊วอันนั้น
เป็นยังไงบ้างลูก
ก็จะออก ลื่นๆแต่
หนูลองเอากุ้งดองซีอิ๊วมาจิ้มซีฟู้ดซิเขาบอกอร่อยมาก
อร่อยที่ อันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะคะ
ลองจิ้มแล้ว
อ่า
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม ลองลองชิมกินให้ดูหน่อยสิ
ต้องใช้ช้อนอ่ะมันลื่น
อ่ะช้อนก็ได้ลูกอ่ะช้อนมา
เอาไว้ใกล้
ระวังหกนะลูกระวังหก อ่ะ
อ่ะจะเริ่มทานแล้วนะคะ
แล้วก็ โรยซีฟู้ดเลย
แม่ยังไม่สุก
แม่วาง
ระวังสิ ระวังหกระวังหก
ไปทางนู้นก็ได้นะ
เอาซีฟู้ดใส่ก่อนลูก
ที่ไม่ใช้ตะเกียบเพราะว่ามันลื่นมันดื้อมันยังมีชีวิตอยู่
ทิ้งลงในเนี้ย แซ่บปะ
มันจะเด้งใช่ไหมแต่บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันยังไม่สุกอ่ะมันจะแยะๆหน่อย
เอาไปปิ้งได้ลูกเนี่ยไปปิ้งในนี้เลย อ่า <laughs> เราเอากุ้งดองเขามาปิ้ง <laughs> เสียชาติเลย
ถ้าคนเกาหลี
ไม่แน่นะอาจจะอร่อยก็ได้นะ
คนเกาหลีผ่านมาเห็นคลิปนี้เขาก็จะคิ้วดูไปคิ้วขมวดไปนะ
อ่าเราเอากุ้งเอากุ้งดองเขามาย่างเฉยเลยนะแต่เขาบอกว่าจิ้มกับซีฟู้ดอะอร่อยจอย
ใครจะชิมนะพี่
ของปิ่นโตไงคอปเตอร์ยกให้ปิ่นโตหน่อยลูก ยกกับไม้นะร้อนนะลูกอ่ายกไปเสิร์ฟปิ่นโตหน่อย
อืม
เขาเรียกว่า corn cheese
พี่อังมาทางนี้
แล้วดูช้อนหนูเปื้อนหมดแล้ว
เช็ดสิลูกนั่นน่ะทิชชู่เออ มีช้อนใหม่ไหมล่ะ
เดี๋ยวขอขอส่องหน่อยนะคะส่องหน่อยนะคะ corn cheese อืม
เอาแล้วเลียมือแล้วอ่ะ
ดูด
กินิทิชชู่ไปด้วย
เอาลองดูดิชีสจะยืดไหมเนาะ
รู้อย่างเดียวว่าข้าวโพดจะสุกแล้ว
มันจะร้อนหน่อยนะลูก
ปิ่นโตกินกินเก่งอยู่คอปเตอร์นิ่งแล้วอ่ะ
อ่าซะหน่อยซะหน่อย
คอปเตอร์ไม่กระดิกแล้ว คอปเตอร์ไม่สู้แล้วไปเอาคิมบับมากินไป
มันเลี่ยนอ่ะ
เนี่ยหนาไปหาอย่างอื่นมาไปแม่บอกแล้วมันต้องกินกิมจิเนี่ย
แม่
เดี๋ยวแม่ถ่ายปิ่นโตแป๊บนึงนะ
อ่ะ
ว้าว
อร่อย
<laughs> ร้อน
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์
อืม
เป็นไง อร่อยไหมลูก
ข้าวโพดมันจะหวานหวานชีสมันก็เค็มเค็ม ไม่ใช่ชีสจืดแต่เป็นชีสเค็ม
อารมณ์กันแล้วเป็นไง
เค็ม
ลงตัวอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยฮะ
อร่อยค่ะ
มีน้ำตาลที่อร่อย
คือสาเหตุที่ผมอิ่มไวเนี่ย มันเป็นเพราะว่า อาหารเกาหลีเนี่ย
ปีปีลองขึ้นใหม่แม่จะถ่าย
กินไปใช่ไหม มันมันและรสชาติมันก็จะเดิมๆมัน
corn cheese นะคะ
มันก็จะรู้สึกเลี่ยน
ก็ต้องกินกิมจิไง
เลี่ยนแล้วเนี่ย เลี่ยนแล้วยังยังไม่อิ่มนะแต่ว่าต้องมีตัวช่วยไม่ให้หายเลี่ยน น้ำหวาน
corn cheese นะคะ
ไม่ค่ะ เอาไหมเอาพี่คีบไหม
น้ำหวานใช่ไหมกินโอเค หายเลี่ยน แต่นั้นติดใจ
อร่อย
อร่อย
นี้เราอยู่ที่อันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่ต์
ก็เลยไปกินเพิ่ม ยิ่งกินยิ่งเลี่ยนก็ยิ่งกินน้ำเยอะ
ใช่
อิ่ม
ต้นสักค่ะ
นั่นแหละฮะ
อิ่มแล้วเหรอ
ยังกินไหวอยู่แต่ก็
อ่า
อยู่ใกล้ๆบ้านเราเองนะคะ
อาจจะ เล็มๆหน่อย
อ่าไปลองไปเอาข้าวมากินเนี่ยคิมบับเอาไปลูกไป
หนักเลย
อย่างละก้อนอย่างละก้อน
ไม่ไหว
อย่างละก้อน
ไม่ไหว
อ่ะงั้นหนูจัดการหมูที่สั่งมาซะ
โอ้
อันนี้ยังยืดไม่เสร็จนี่ยังยืดไม่เสร็จ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังยืดไม่เสร็จ
อื ม
อุ้ยหล่นออกจากปาก
กินไหม
บังหน้าสุดฤทธิ์
ชีสสุก
ต้องหน้าเด็กอะใส่ อร่อย
ปิ่นโตกินหน้าอร่อย
อร่อยฮะ ถ้ามีน้ำตาลนี่เข้าเลย
ปิ่นโตเอ้ยกินจานนี้หนูก็ฟากแล้วแหละหนูจะอิ่มชีสแล้วเนี่ย คุณคอปเตอร์ไม่ไหวแล้วครับคุณคอปเตอร์เริ่มไม่ไหวแล้ว
ใช่ การกินบุฟเฟ่ต์นะครับทุกคนมันจะมีอยู่หลายเฟสด้วยกันเฟสแรกคือเดินเข้าร้าน สอง สั่งไม่ก็รอคิวสาม ก็คือ สั่งได้อาหารใช่ไหมนั่งกิน สี่ เริ่มอิ่มห้า อิ่มแบบผมเนี่ย หกเริ่มอืดละเจ็ด เริ่มเริ่มเบลอละเริ่มมึนๆละ มึนขนาดไหนก็คือเมื่อกี้ ผมทำเงี้ย เป่าไอติมอะ ตามนั้น คืออยากจะบอกว่าเป่าไอติมเถอะ
เป่าใหม่ดิ
ฮะ
เป่าใหม่ดิ
ค่าเสียหายมื้อนี้นะครับทุกคน อยู่ที่
กิน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท
กี่คนครับ
สี่คน อันนี้ มีโปรโมชั่นนะมาสี่จ่ายสาม ตามนั้น